เล่นกับของแข็งอีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่ตัวช่วย เป็น พลานลูกรังครับ โอ้ ขุดไม่ได้ต้องใช้ตัวช่วยเลยวันนี้บ่อที่สาม บ่อนี้ก็ ประมาณ สองงานครับ เจอของจริงเจอของแท้ ถ้าไม่มีตัวช่วยนี่ ต่อให้แคทสามสองศูนย์ก็ <laughs> เอาไม่ลงครับ พลานลูกรัง แข็งน่าดูแหละ ตัวช่วยของเรา เขี้ยว เขี้ยวยักษ์ <laughs> อ่า ขุดไม่ลง นำร่องก่อน นะครับ ติดตามชมผลงานของทีมงานเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนา นะครับ ท่านจะเห็น ผลงานของเราคุณภาพ นะครับเพราะว่า เราเน้นคุณภาพให้ลูกค้าโดยตรงเลย ท่านใดที่เจอ ดินสภาพที่แข็งขุดไม่ลงนะครับคิดถึงเราเลย อ่านี่ เพราะว่าถ้ารถคันเดียวนี่ ค่อนข้างจะ ยากหน่อยนะครับ งานก็อาจจะไม่ได้คุณภาพ ครับ เจอมาปีนี้นี่ เจอสองงานแล้ว แบบ งานช้างงานแข็ง <laughs> งานช้างนี่ไม่ใช่งานใหญ่นะแต่ <laughs> เป็นงานที่แบบ เจอหินใหญ่ครับ <laughs> เจอหินใหญ่ ต้องใช้ตัวช่วย ไม่งั้นแล้ว เอาไม่ลง ขุดไม่ลง อืม อ๋อก็ว่ากันไป ค่อยแซะค่อยขุด ค่อยจก กันครับ ติดตามผลงานต่อไปนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง ห้า สี่ ห้า เก้า เก้า เจ็ด นะครับ ทีมงาน ขุด ธนาคารน้ำนะครับ ท่านใดที่ขุดเจอแม่รังเจอหิน นะครับ ขุดไม่ลงนะครับ คิดถึงเราได้นะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ